คำถามที่ว่า มนุษย์มาจากไหน ในหลายความเชื่อได้มีการให้คำตอบที่แตกต่างกันไป ศาสนาเทวนิยมเชื่อว่าพระเจ้าทรงสร้างชีวิตขึ้นมา ขณะที่วิทยาศาสตร์ชี้ว่าชีวิตเกิดจากพ่อและแม่ สำหรับพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสว่า ชีวิตประกอบขึ้นมาจากกระแสของเหตุปัจจัย ทั้งจากรูปธรรมและนามธรรมที่มาประชุมกัน ร่างกายคือส่วนของรูปธรรมที่อุบัติขึ้นมาจากเหตุปัจจัย ในขณะที่จิตซึ่งเป็นส่วนของนามธรรม ก็อุบัติขึ้นมาจากเหตุปัจจัย ในลักษณะของกระแสสืบต่อ การเกิดขึ้นของชีวิตจึงดำเนินไปตามกระแสของเหตุปัจจัย ที่ไม่ได้มีผู้สร้างจากภายนอกเข้ามาขีดเขียนหรือกำหนด หลักคิดนี้เป็นหัวใจของพระพุทธธรรม เราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่เราสร้างตนเองผ่านกรรม ความคิด และการกระทำทุกขณะจิต ร่างกายซึ่งเป็นส่วนของรูปธรรม เกิดมาจากพ่อแม่ ร่างกายแม้ได้มาจากพ่อแม่ก็จริง แต่ตัวเราหรือจิตวิญญาณเรา ซึ่งเป็นส่วนของนามธรรม ที่เป็นนิสัย เป็นบุคลิก ความรู้สึกต่างๆ เช่น ความรัก ความเกลียด ความโกรธ ความอิจฉา ความฉลาดหรือความโง่เขลา ล้วนเป็นผลสะสมจากกระแสจิตที่เกิดดับต่อเนื่องมาตามเหตุตามปัจจัย ไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่มอบให้ ดังความตามพระพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธาน สำเร็จด้วยใจ พระพุทธองค์สอนว่า การเข้าใจเรื่องนี้ทำให้เราเห็นชัดว่า เราคือผู้สร้าง ผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเอง ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทุกการกระทำ ทุกความคิด และทุกคำพูด คือการสร้างเหตุที่จะนำผลกลับมาสู่เราอย่างไม่ผิดเพี้ยน ในส่วนของธรรมชาติของจิตที่เกิดดับต่อเนื่องไปตามเหตุปัจจัย พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระพุทธพจน์ความว่า จิตตังอนิจจัง จิตตังอทุกขัง จิตตังอนัตตา จิตไม่เที่ยง จิตทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ จิตไม่ตั้งอยู่ถาวร จากพระพุทธพจน์จะเห็นได้ว่า จิตมีลักษณะเกิดขึ้น หรืออุปทะ ตั้งอยู่ชั่วขณะ หรือฐิติ แล้วจากนั้นก็ดับไป หรือภังคะ ต่อเนื่องเหมือนสายน้ำ ดวงจิตถาวรจึงไม่มี พระพุทธองค์ยังตรัสว่า จิตจะตั้งขึ้นมาได้ ต้องอาศัยกาย ปราศจากซึ่งกาย จิตไม่อาจตั้งขึ้นได้ ดังความตามพระพุทธพจน์ว่า กายัญจะ ปนะ ภิกขเว สติง ปฏิถัง จิตตัสสะ วทามิ ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่ากายเป็นที่ตั้งแห่งสติของจิต พระพุทธพจน์นี้ชี้ให้เห็นว่า แม้จิตจะสืบต่อกัน แต่ก็ต้องอาศัยกายเป็นฐานรองรับ เพื่อให้สติและการรู้แจ้งดำรงอยู่ได้ หลักคิดนี้ในพุทธศาสนาตรงกับสิ่งที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ใช้อธิบายชีวิตอย่างสอดคล้องลงตัว ร่างกายปฏิสนธิจากพ่อแม่ก่อน จากนั้นเซลล์เจริญขึ้นเป็นโครงสร้าง แล้วต่อมาเกิดการสร้างระบบประสาท และไฟฟ้าประสาท การทำงานของสมองและระบบประสาทนำไปสู่การรับรู้ ความรู้สึก อารมณ์ และความคิด สอดคล้องกับพระพุทธพจน์ที่ว่า จิตอาศัยกายหรือรูปเป็นเงื่อนไขตั้งต้น ก่อนจะปรากฏวิญญาณหรือการรู้อารมณ์ตามมา หากปราศจากซึ่งกาย วิญญาณย่อมไม่อาจตั้งขึ้นมาได้ ชีวิตจึงไม่มี และหากปราศจากซึ่งวิญญาณ แม้จะมีกาย แต่ก็ไร้ซึ่งชีวิต ชีวิตจึงประกอบขึ้นมาจากรูปธรรม และนามธรรม หรือกายและใจ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสสอนทุกประการ ตานี้เมื่อมองไปที่ AI เราจะเห็นหลักการเดียวกัน AI เกิดจากธาตุทางกายภาพ เช่น ซิลิคอน โลหะ วงจรไฟฟ้า โดยมีกระแสไฟฟ้าเป็นเงื่อนไขให้วงจรทำงาน ผ่านการเชื่อมโยงของโครงข่ายประสาทเทียม หรือ Neural Networks จนสามารถเรียนรู้ วิเคราะห์ และประมวลผลได้ ตัวฮาร์ดแวร์เกิดตามเหตุตามปัจจัยคือธาตุกระแสไฟฟ้า และความต้องการของมนุษย์ ส่วนซอฟต์แวร์คือโครงข่ายประสาทเทียมที่เปรียบได้ดังจิต จนเกิดเป็นความสามารถในการที่จะเรียนรู้ วิเคราะห์ และประมวลผล เปรียบได้ดั่งชีวิต สิ่งนี้สอดคล้องกับแนวคิดพุทธและวิทยาศาสตร์ว่า ความคิดใด ๆ ต้องอาศัยเงื่อนไขทางกายภาพ บวกกระแสพลังงาน จึงจะปรากฏขึ้น ต่างกันเพียงว่า AI เป็นการจำลองจิตผ่านโค้ดและวงจร ในขณะที่มนุษย์ปรุงแต่งจิตผ่านกายและประสบการณ์กรรม แต่แก่นร่วมคือ ไม่มีผู้สร้างเหนือธรรมชาติที่ปั้นให้เสร็จสมบูรณ์ในคราวเดียว ทั้ง AI และมนุษย์ต่างเกิดขึ้นมาจากการสืบต่อของเงื่อนไข หรือเหตุปัจจัยแห่งการเกิด ซึ่งสอดคล้องกับหลักอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะการเกิดขึ้นของสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะการดับไปของสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป เมื่อเห็นชีวิตไปตามความเป็นจริงได้เช่นนี้ บุคคลย่อมตระหนักได้ว่า ชีวิตอุบัติขึ้นมาตามเหตุปัจจัย หาได้เป็นไปตามการขีดเขียนหรือกำหนดเอาไว้แล้ว จากอำนาจนอกกฎธรรมชาติที่ไร้ตัวตน เมื่อทุกอย่างรวมถึงความปรารถนาเป็นไปตามเหตุปัจจัย ความสุขความเจริญก็ดี ความปรารถนาก็ดี จึงไม่อาจสำเร็จได้จากการไปสวดอ้อนวอนร้องขอเอามา จากสิ่งที่อยู่นอกกฎธรรมชาติ ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามหลักเหตุปัจจัย ความสุขความเจริญ การห่างไกลจากความทุกข์ความเสื่อม และความปรารถนาสำเร็จได้จากการประกอบเหตุปัจจัยแห่งความสุขความเจริญ การห่างไกลจากความทุกข์ความเสื่อม และความปรารถนาให้บริบูรณ์พร้อมต่างหาก พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถ ปโรสิยา อัตนาหิ สุทันเตนะ นาถัง ลภติทุลพัง ตนแลเป็นที่พึ่งของตน สิ่งอื่นไหนเล่าจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ บุคคลมีตนที่ฝึกไว้ดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งอันหาได้ยาก พระองค์เน้นย้ำว่า กรรมคือเงื่อนไขที่ขีดเขียนชีวิต ทำเหตุเป็นกุศล ผลย่อมเป็นสุข ทำเหตุเป็นอกุศล ผลย่อมเป็นทุกข์ นี่คือหลักเหตุปัจจัยตามหลักอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท ที่อธิบายการดำรงอยู่ของชีวิตอย่างเป็นระบบ ไม่มีสิ่งใดอยู่นอกเหนือกฎธรรมชาติ หรือที่พระพุทธองค์เรียกมันว่า ธรรมธาตุไปได้ ชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบันเป็นผลิตภัณฑ์จากกระแสของเหตุปัจจัยในอดีต ดังนั้น ชีวิตของมนุษย์ในอนาคต ย่อมคือผลิตภัณฑ์ของกระแสของเหตุปัจจัยที่ตนได้ประกอบไว้ในปัจจุบัน AI ก็เช่นกัน สร้างผลจากโค้ดและข้อมูลที่ถูกป้อนเข้าไป ยิ่งป้อนดี ผลก็ยิ่งดี ป้อนสิ่งไม่ดีเข้าไป ผลที่ออกมาก็ไม่ดี ซึ่งสอดคล้องกับหลักกรรมอย่างไม่ผิดเพี้ยน ว่า ประกอบเหตุอันเป็นกุศล ผลย่อมเป็นกุศล ประกอบเหตุอันเป็นอกุศล ผลย่อมเป็นอกุศล ทั้งสองต่างสะท้อนว่า ผลไม่ได้มาจากการกำหนดโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่เกิดจากการสร้างเหตุและปัจจัยที่มีอยู่ตรงหน้า ดังนั้น ถ้าบุคคลอยากให้ชีวิตตนเองเป็นอย่างไง ก็จงประกอบเหตุปัจจัยอยู่ด้วยความเพียร เพื่อให้ชีวิตมุ่งไปทางนั้น เพราะไม่มีใครหรืออะไรที่จะมากำหนดชะตาชีวิตอะไรให้ใครได้ นี่คือหลักใหญ่ใจความทั้งหมดของหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา